อ๋อ ซิมน้ำก่อน
โอ้ย ซิมน้ำก่อน โอ้ย แซ่บครับ แซ่บ แซ่บแซ่บ
ฮะ น้ำแซ่บบ่
แซ่บอยู่
เอา
สุดยอดเลย ของแท้ ของแท้
พี่น้อง ปลาไหล
เบิ่ง เบิ่งของแท้บ่ครับ ของแท้บ่ครับ
อ้าว ปลาไหล ปลาไหล
นี่ของแท้เลยครับ
ปูน
สุดยอดเลย
เปื่อยไป
เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว
พี่น้องเอ้ย นี่ละ ต้มเอี้ยน โอ้ คัก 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 พุ้นน่ะ หางเป็นหาง หัวเป็นหัว พี่น้องเอ้ย ได้ถ่าย
แน่ โอ้ย บอกไอ้ขนาดเขาบอกเลยนะทำไม
เอา ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
แล้วบอก พี่น้องว่าต้มเปรตปลาไหลนี่
ปลาไหลพี่น้องเอ้ย
ต้มเปรตนี่สุดยอดเลย ใส่ตะเภาเรียบร้อย แซ่บแซ่บ ไปกินนำกันเลยพี่น้อง
ต้มเอี้ยน
สมาคมบ่าวสารอยู่หาอยู่หากินนี่
หาแต่แนวกินวะ
ไปอยู่หม่องใดหาแต่แนวกินครับ สุดยอดเลย
หาแนวกินน้ำหนักยืนขึ้น
ลงพุงให้ เตะบอลบ่ได้เลย ลำหนา <laughs> ก็จับเป้าอยู่ตลอดเลยเนี่ย
ท้องปานอุ้มบาตรด้วย
แต่เสาร์อาทิตย์ได้ใบเหลืองอยู่จักใบ โอ้
ต้มปลาไหลพี่น้องเอ้ย เอา
สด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  ซิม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 
เอา ซิมก่อน เอา ซิม ซิมน้ำก่อน
โอ้ย ซิมน้ำก่อน โอ้ย แซ่บครับ แซ่บ แซ่บแซ่บ
ฮะ น้ำแซ่บบ่
แซ่บอยู่
เอา เอา
สุดยอดเลย ของแท้ ของแท้
พี่น้อง ปลาไหล
เบิ่ง เบิ่งของแท้บ่ครับ ของแท้บ่ครับ
อ้าว ปลาไหล ปลาไหล
นี่ของแท้เลยครับ
ปูน
สุดยอดเลย
เปื่อยไป
เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว
พี่น้องเอ้ย
นี่ละ ออกให้หมด
หาอยู่หากินพี่น้อง หาแต่แนวกิน หมูน้ำตก
บ่าวสาร
<laughs>
หาอยู่หากิน
เฮ็ดจนน้ำหนักขึ้น
เซฟจะได้กับบ่ลงยี่เถื่อ
ย่างหมูน้ำตก
เปลี่ยนเมนูน้ำตก ต้มเปรตปลาไหล
ปลาไหลพร้อม เอามาพี่น้องมานี่ปรุงเลยแล้ววันนี้
เอาเด้อ เอา
น้ำตกพี่น้อง
ใส่พริกใส่ชูรส
เชฟจากศรีสะเกษ
ศรีสะเกษกันเอง
กันเองบ่
แยกคอมเมนต์
เออ
ใช่ไหม
เออ
เราคอมเมนต์ว่าแม่
เขมรก็เป็นว่าหั่นโอ้ ได้เปรียบหมู่ก็ย้อนจังซี่แล้ว
จะดุยจะดุย
ช่วยก็ได้
สวย
ช่วยก็ได้ตั้งแต่ว่า
สวยอีกพร้อมคุณ
แล้วเราขัวเจ้า
น้ำตกพี่น้องเอ้ย
ตกหมูข้องหมูย่าง
หาแต่แนวกินเอาโลด
ใส่หลายก็แซ่บหลายด้วยสุรสพุ่นเนาะ
หาอยู่หากินคือเอาพี่น้องเอ้ยเอาผักลงเป็นสวนเลย โอ้หมอน้อยแท้บัดนี้
ใส่หม้อใหม่ก่อน
เอาแล้วค่อยคนเอา
น้ำปลาก่อน ใส่พอก็จะเอ้ยสุดยอดสุดยอดโอ้ยยิ่งตาย
อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินกันไป เออ
หมอหน่อย
เฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็ได้นั่งกินข้าวกัน พูดคุยกันคลายเครียดไป
คลายเครียดแทนโควิด
อย่าไปเครียดหลายโควิด ซ่างหัวมัน พอโตมันให้แต่แน่ว่าไม้เสียบดากมันเนาะ
เป็นหมูหันบ่
โอ้ แซ่บๆ เลยพี่น้อง เอา
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ
แซ่บ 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 เอาอยู่ผู้เดียวนะเจ้า เอามา มา แซ่บเอาละ
เดี๋ยวใส่หอมอีกทีนึง ไอ้สะระแหน่ครับนี่ สะระแหน่ แล้วเราก็ซอยสะระแหน่ มันจะเป็นตากินนะครับ แต่งหน้ามันงาม
โอเค โอเค
ผักกาดหอม กาดสลัดพร้อม
มา มา ผักแกล้มครับ
โอ้ บ่ให้กระเทียมเลยนี่
ฝีมือไทย พริกไทย
เอาอีหลี
แต่มีคนตก คนถูกใจไฮไลท์ได้แล้ว
บ่ นี่ละ พ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอีกแล้ววะ
อ้าวเลย น้ำตกพี่น้องเอ้ย โอ้
โดน ตก สุดยอดเลยครับ
สุดยอด กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย เออ คักคักคัก
แจ่วผักพร้อมครับ เอาแต่งให้สุกแป๊บนึง
ต้มปลาไหลวะนี่ ต้มเอี้ยน โอ้ ยาฮู โอ้ คักคักคัก พุ้นน่ะ หางเป็นหาง หัวเป็นหัว พี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยวะ
ปลาไหลน้ำตก พี่น้องเอ้ย มาเลย
ช้อนนี่เด้ ช้อนมือเด้ ช้อน
นี่
อ้าว กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย มา สดสด
สะเดาหรือจะขมถ้าผู้ชายลวง
แม่ร้อนสองวะ
ลุงจะมาทางนี้ก็ได้ ตัวบ่กินปลาไหล
มานั่งทางผมนี่ คนบ่กินปลาไหล
สดสดปลาไหลอ่ะซ่อนไว้ซ่อนมันไอ้แขนคอไว้
ใช้เข้าไป
โอ้ย
ผมกิน
เจ้าไว้เจ้าไว้วัน
เออต้องเจ้า มาพี่น้องมา กระแนบ ประธานคือใครวะ เอากล้องดูหน่อย เอาหิโมไปนั่งข้างบนไป นั่งทางไหน
ไม่ได้เกียรติเขานั่งเลย
พี่เขามาพี่เขามาลูก
ห้องเอิญ ห้องเอิญนุ่งขัดเนี่ย
โอ้ปลาไหลพี่น้องเลย
นุ่งกินห้องเอิญนุ่งขัดเนี่ย นุ่งขัดน้อง
ไปละ
ลูกเรา
นุ่งมาเลยนะ
อยู่พี่น้องเลย
แซ่บบ่
คักๆเลย
อ๋อตัวนี้ครับ สาจะกินข้าวนะสา
ซัด
กินข้าวเร็ว
ซัด
มามามา
น้ำตกน้ำตกแม่แม่นะ น้ำตก
มามามา เย็นต้มเป็ด
ต้มเปรตปลาไหล
กินนั่น พิซซ่าหมูอืดอืดเลย โอ้ยคักเลย
ของแท้
ของแท้เลย จูใจพักก็จูใจว่ะ สุดยอด
เอามา
เอาครับเอา
แก้ว
เขียนมานั่งเหนียว
เป็นจุดน้ำแซ่บครับ
ต้มไก่
เออนี่วะ
ซื้อไก่มาต้ม
สำหรับพวกเราปีวันนั้นน่ะมาต้มตรงนี้เลย
ก็ต้องจำแก้วผมนะกินผักกระดอกก็พอแล้ว
พอกระเดาผมมีบอกพอกระเดาว่าแซ่บอยู่เลยนะ
แต่อีกต้นนึงบด
เอาเอา
แค่ตอนเจ้า
จานเลยหมูจานมันเนี่ยเขา
โอ้ย
ยังมีจานเปล่า
ไล่สดพร้อมอ่ะ
อืม
แน่นอนเลย ขากล่องยังดีเลย
เอา มาครับพี่น้องมา กินข้าวนำกันครับ
มันเปียกเลย
เคยกินมั้งครับสะเดาปิ้งครับ
นะ
สะเดาปิ้งครับเคยกินมั้งสะเดาย่าง
ย่าง น้ำตก
ต้มปลาไหล ตก โอ้สะเดา
เอาไปไหนกูว่าสอนหลายอยู่
มามาครับ
สอนปลาไหลเลย แล้วบ่หลายเลย
แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง
นี่
พอ กินเลย
ผักกระเดากับหยังกระแซ่บนี่ยกเว้นเขาละซองนี่เดี๋ยวพูดถึงก่อนละกระเดากับหัววันนี้